ดีค่ะทุกคน มาเบิ่งไก่แจ้นำกันเด้อค่ะทุกคนเด้อ ใครชอบไก่แจ้ก็มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย งามคัก โอ้ย ขันดีคักพี่น้อง ตอนเช้านะคะ ขันดีมาก พุ้นน่ะ งามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้คือไก่น้องฟอดเด้อค่ะ ไก่น้องฟอด อายุกี่เดือนนะ 6 เดือน 18 วันว่าซั่นค่ะ ทุกคน น้องฟอดเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ ไก่ 6 เดือน 18 วัน สีอะไรนะ สีแดง สีแดงน้ำตาลประกายทองนะคะทุกคน มันคือไก่แจ้แฟนซีนะคะทุกคน ไก่แจ้แฟนซี สวยงามมากค่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเนี่ย 6 เดือนนะคะทุกคน 6 เดือน 6 เดือนอะไรนะ 6 เดือนกี่วันนะคะ 6 เดือน 18 วันว่าซั่น โอ้ย งามคักพี่น้องเบิ่ง โอ้ย งามแฮง เบิ่ง ขันเก่งเก่งเลยค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยว ถ้าเฮามีโอกาสฟังก็จะรู้เนาะค่ะว่า ก็จะได้ฟังเสียงไก่ขันนะคะ โอ้ งามงามงามพี่น้อง นี่แหละ ผู้ใดมักไก่แจ้ก็มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะทุกคนเด้อ ไก่แจ้แฟนซี สี ขนสีทอง ประกายแดง ขนสีทอง น้ำตาลประกายแดงนะคะ หงอนสีแดงนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะทุกคน ผู้ใดมักก็มารอชมด้วยกันนะคะ มาชมน้อง น้องอะไรนะ น้องชื่อน้องอะไรนะเนี่ย
ไม้
น้องชื่อน้องไม้นะคะ โอ้ย งามคักพี่น้อง เสียงก็ดี น้องฟอดตั้งให้ชื่อว่าน้องไม้เด้อค่ะ ไก่ตัวนี้ ไก่น้องไม้ สีแดงประกายทอง น้ำตาลประกายทอง งามคัก ขนสีดำสวยงามมากเลยค่ะ ตอนเช้าอะพี่น้อง ตอนเช้านี้ กินเก่งขันเก่งค่ะทุกคน โอ้ย งาม ขันเก่งค่ะพี่น้อง เสียงดีบ่ค่ะทุกคน เสียงดีมาก น้องไม้เสียงดีมากค่ะทุกคน โอ้ย เบิ่งไกลๆ พี่น้อง เสียงดี เสียงดี มา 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 โอ้ย ผู้ใดมักก็มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใครชื่นชอบไก่แจ้ก็มาดูด้วยกันนะคะทุกคน โอ้ย ขันคักดี ดี ดี ดีคักพี่น้อง โอ้ย อยากให้บินขึ้นคอนให้เบิ่งเด้ น้องไม้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามน้องไม้ตอนต่อไปนะคะทุกคน ฝากติดตามน้องไม้ด้วยนะคะทุกคนนะ ขันอีกแน่ จะได้ลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้ลูก น้องไม้ขันอีกทีสิ นี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดติดตามน้องไม้ตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ